ไม่มีใครเดินแล้วอยู่บน ทางที่ โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา บางทีเราเดินไปนี่เราจะเจอเศษหินขวางทาง อาจจะเจอก้อนหินใหญ่หน่อยที่ขวางทางนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่จะยอมแพ้นะครับ เราก็จะเอาเศษหิน เอาก้อนหิน เอาสิ่งที่เราสะดุดเนี่ยมาโทษครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ไม่สามารถที่เดินได้ แต่เปล่าครับสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรื่องเหล่านั้นเลยครับ สิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ว่าพอเราเจอก้อนหินก้อนนั้น เราจะ เดินข้ามมัน หรือจะหยิบมันมาแบกไหว ขอให้เราปรับมุมมองให้รู้ว่าอุปสรรคเป็น เรื่องปกติของชีวิต นะครับ วันนี้ให้เราเอาเรื่องราวเหล่านี้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราดีไหมครับ ว่าเราจะสามารถเดินไปข้างหน้า ปีใหม่เป็นเรื่องใหม่ เป็นปีใหม่ ที่เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ ดูเรื่องเก่าไว้เป็นบทเรียน นะครับ ไม่ต้องโยนทิ้งไปก็ได้นะครับ ดูไว้เป็นบทเรียนว่าเรา มีอะไรกับปีที่ผ่านมาของเราไหม แล้วเราจะดำเนินการกับมันอย่างไร ถ้าเราสามารถที่จะเดินก้าวข้ามไปปีหน้า จะเป็นปีแห่งความสำเร็จมากขึ้นและมากขึ้นนะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้ในส่วนของ นะครับ พี่ๆน้องๆที่เกิดในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง นะครับ แล้วก็อยากให้รักษาสุขภาพเช่นเดียวกัน นะ คราวนี้เราก็จะมี การเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านสม ขอบคุณครับ